ครับมาดูบันทึก ข้อมูลเพิ่มเติมของสมาชิกของเราดีกว่านะครับว่า สมมติว่าลูกค้าของเรานะครับเป็นสมาชิกนะครับมาซื้อยาแล้วมีประวัติของการแพ้ยาที่เขา ได้มาจากโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขามีประวัติมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางคลินิกนะครับทีนี้มาถึงเรานะครับในร้านยาเภสัชกรเองก็สามารถบันทึกต่อนะครับลงในตัวโปรแกรมของเราได้นะครับ อย่างเช่นเราเข้าไปดูเลยครับการบันทึกก็สามารถทำได้ทั้ง2วิธีนะครับจะเลือกที่สมาชิก แล้วก็ค้นหาสมาชิกคนนั้น นะครับโดยผมลองค้นหาที่เบอร์โทรก่อนนะครับ สมาชิกของเรานะครับคลิกที่รหัสนะครับ จากนั้นก็แก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับยาแล้วก็เพิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับค้นหาตัวยาที่ลูกค้าแพ้นะครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ ผมลอง ไดโคลฟีแนคสมมุตินะครับ ค้นหาไดโคลฟีแนคลูกค้าแพ้กลุ่มของไดโคลฟีแนคแล้วก็เลือกเลยนะครับแล้วก็ปิดกากบาทอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ในสมาชิกแล้วนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับเราในโปรแกรมเราทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับ ผมลองลบรายการนี้ออกไปก่อน นะครับเราไปเพิ่มอีกวิธีหนึ่งในหน้าขายเลยนะครับไปที่หน้าหลักนะครับแล้วก็ไปที่ขายปลีกสมมุติว่าเราเปิดหน้าขายปลีกอยู่ ลูกค้าเข้ามาใช้บริการของเรานะครับเราก็สะดวกเป็นอย่างยิ่งก็คือค้นหาลูกค้านะครับ 0814118888 พอได้ชื่อลูกค้าขึ้นมาปุ๊บ เวลาเราจะแก้ไขรายละเอียดของลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าเขาแพ้กลุ่มไดโคลฟีแนคนะครับเราก็กลับไปที่ เลขที่สมาชิกนะครับคลิกเลยนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่ข้อมูลเกี่ยวกับยาเห็นไหมครับแล้วก็เพิ่ม รายการใหม่ ค้นหา ไดโคลฟีแนค นะครับพอได้ไดโคลฟีแนคมาแล้วก็เลือกนะครับจากนั้นก็ปิดกากบาทไปเลยถ้าลูกค้าแพ้หลายๆกลุ่มแล้วก็สามารถเลือกเข้าไปได้หลายๆกลุ่มเช่นกันนะครับ จากนั้นเราก็ปิดกากบาท ครับลองทดสอบนะครับเวลาขายสินค้าที่มีกลุ่มไดโคลฟีแนค ผมลองพิมพ์ หน้าช่องยิงบาร์โค้ดเราก็สามารถพิมพ์ ชื่อสินค้าเข้าไปได้นะครับแต่โปรแกรมก็จะวิ่งเข้าไปในค้นหาอย่างละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับใน ไดฟิลีนแล้วกันนะครับ โปรแกรมวิ่งมาที่หน้า F6 กด Enter อีกทีหนึ่งนะครับ ไดฟิลีนนะครับเป็นส่วนผสมของไดโคลฟีแนคเห็นไหมครับถ้าเราขายอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนผสมของไดโคลฟีแนคให้กับลูกค้าสมาชิกคนนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ นะครับโปรแกรมก็จะแจ้งเตือน ทางเภสัชกรหรือผู้ช่วยเภสัชกรทันทีนะครับว่าลูกค้ามีการแพ้กลุ่มไดโคลฟีแนคนะครับหรือพนักงานยังไม่ทราบไปขายเปลี่ยนใหม่เป็นโวทาเลนเราลองทดสอบนะครับ โวทาเลน พิมพ์ไม่เต็มก็ได้นะครับ Enter เห็นไหมครับโปรแกรมก็จะแจ้งเตือนทุกกลุ่มที่มีส่วนผสมไดโคลฟีแนคนะครับอันนี้เป็นการบันทึก ประวัติการขาย แล้วก็ประวัติการแพ้ยา เราจะสังเกตดูนะครับถ้าลูกค้าคนนี้ มาซื้อยาของเรานะครับเราเรียกสมาชิกขึ้นมา ถ้าหากว่าเขาเคยบอกว่า มีประวัติการซื้อแล้วนะครับ F12 ของเรานะครับเรากด F12 เราจะสามารถเลือก นะครับ สินค้าที่ลูกค้าเคยซื้อไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่นถือตัวอย่างมาที่ร้านเรานะครับบอกว่าเอา กินตามนี้ เราก็จัดตามตัวอย่างได้ถูกไหมครับ แต่บางทีลูกค้าไม่ได้เอาตัวอย่างมาครับ เดินมาบอกพนักงานหน้าร้านเลยบอกเอายากินเหมือนเดิม จำได้ใช่ไหมเดือนที่แล้วซื้อไปมี8อย่าง เบาหวานความดันหัวใจ ไม่ได้เอาตัวอย่างมาเลย เป็นไงครับ ถ้าเราไม่มีโปรแกรมเป็นไงแต่ใน CW Pharma ของเราเป็นปัญหาไหมครับ เราก็เลือกเลยครับชื่อลูกค้าเข้ามาปุ๊บจากเบอร์โทรก็ได้นะครับแล้วกด F12 เราก็จะเห็นประวัติการซื้อทั้งหมดที่ลูกค้าซื้อเราไปนะครับแล้วซื้อจำนวนเท่าไหร่ นะครับเราก็จะสามารถจ่ายยาตามที่ ลูกค้า เคยซื้อไปเมื่อเดือนที่แล้วได้ทันทีโดยที่ไม่ต้อง บอกลูกค้ากลับไปตัวอย่างนะครับเราสามารถไม่พลาดการขายได้นะครับอันนี้เป็น ความสามารถพิเศษของโปรแกรม CW Pharma ของเรานะครับ ครับในการขายก็แล้วก็บันทึกต่างๆก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ